เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูมีความสุขได้ตลอดเวลา แม้ว่าจะเจอเรื่องหนักๆก็ตาม คำตอบของเรื่องนี้อาจจะซ่อนอยู่ในพลังของจิตใจของเราเองนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำสอนที่ว่าด้วยการฝึกจิตใจ ให้กลายเป็นผู้สร้างความสุข ไม่ใช่คนที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเอง เส้นทางของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เราจะเริ่มกันที่ว่าทำไมจิตถึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย จากนั้นเรามาดูกันว่าความไม่รู้มันสร้างปัญหาให้เราได้ยังไง แล้วเราจะไปค้นพบหนทางแห่งปัญญาที่เป็นทางออกกันครับ ก่อนจะไปดูว่าเราจะเอาเรื่องพวกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง และสุดท้ายเป้าหมายสูงสุดของการเดินทางนี้คืออะไร นั่นก็คืออิสรภาพที่แท้จริงนั่นเองครับ คำพูดนี้น่าจะสรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ได้ดีที่สุดแล้วครับ ดีชั่วมันอยู่ที่ใจ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ นี่แหละครับคือจุดสตาร์ทของเราที่จะมาดูกันว่า พลังของจิตใจเนี่ยมันกำหนดทุกอย่างในชีวิตเราได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับว่าจิตใจของเราเนี่ยก็เหมือนผู้กำกับหนังชีวิตของเราเองเลย มันเป็นคนตัดสินเลยนะครับว่าฉากต่อไปเนี่ยจะเป็นหนังเศร้า เคล้าน้ำตา หรือว่าเป็นหนังที่จบแบบ happy ending เพราะตัวมันเองนี่แหละครับที่เป็นคนสร้างทั้งความสุขและความทุกข์ขึ้นมา และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ คือแทนที่จะไปวิ่งหาคำตอบข้างนอกนู่นคำสอนทั้งหมดเนี่ยชี้กลับเข้ามาที่จุดเดียวเลยครับ คือข้างในตัวเรานี่เอง เพราะว่าทั้งตัวปัญหาและกุญแจที่จะไขปัญหานั้นน่ะ มันอยู่ที่จิตของเรานี่แหละครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจิตใจของเราไม่เคยถูก train เลยล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความไม่รู้ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ที่เรากำลังจะมาดูกัน โอ้โห ตารางนี้คือเห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ ฝั่งหนึ่งคือจิตที่ยังไม่ฉลาด ก็จะทำอะไรไปตามอารมณ์ชั่ววูบสุดท้ายก็สร้างวงจรความทุกข์แบบไม่รู้จบ แต่อีกฝั่งหนึ่งครับ จิตที่มีปัญญาจะเข้าใจเหตุและผล เลยสามารถสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นมาได้ ใช่เลยครับ และสภาวะของความไม่รู้นี่แหละครับ ที่นำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าอกุศล คืออยากให้ขีดเส้นใต้คำนี้ไว้เลยนะครับว่ามันไม่ได้แปลว่าชั่วร้ายแบบในหนังนะ แต่มันคือการกระทำที่ไม่ฉลาดนะครับ เป็นการสร้างปัญหาให้ตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเอง และที่มันน่ากลัวก็คือไอ้การกระทำพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายจนน่าตกใจเลยแหละครับ ก็เพราะว่าจิตใจมันมองไม่เห็นภาพใหญ่นะครับ ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันก็เหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่จะกลายเป็นความทุกข์ในวันข้างหน้านั่นเอง โอเค พอเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร คือความไม่รู้ แน่นอนว่าทางออกมันก็ต้องอยู่ตรงข้ามกันเป๊ะๆเลย นั่นก็คือ ปัญญาครับผม และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย เส้นทางนี้เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการสร้างสิ่งที่เรียกว่ากุศลขึ้นมาในใจ ซึ่งคำว่ากุศลเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่การทำดีนะครับ ถ้าจะให้แปลแบบตรงๆเลย มันคือความฉลาดของจิตใจเรานี่เอง แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ไอเดียลอยๆนะครับ แต่มันคือเส้นทางที่แบบมีสเต็ปชัดเจนเลย จับต้องได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือสัมมาทิฏฐิ หรือพูดง่ายๆก็คือการมีความเห็นที่ถูกต้อง เข้าใจให้ชัดไปเลยว่าอะไรคือสาเหตุของทุกข์ แล้วอะไรคือหนทางสู่ความสุข โอ้คำเปรียบเทียบบนสไลด์นี่คือดีมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเราจะเดินทางไปไหนสักที่ ถ้าเรามี จี พี เอส หรือรู้เส้นทางชัดเจน เราก็จะขับไปแบบชิวๆ มั่นใจ แต่ถ้าเราไม่รู้ทางล่ะ โอ้โห หลงทาง สับสน ลังเลไปหมด ชีวิตก็เหมือนกันเลยครับ ปัญญานี่แหละ คือ จี พี เอส ของเรานั่นเอง เอาล่ะ ฟังดูเหมือนเป็นปรัชญาเยอะแยะเลย แล้วในชีวิตจริงล่ะ เราจะเอาปัญญาพวกนี้มาใช้ได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลย ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย เช่น ชาวนา แทนที่จะใช้งานวัวควายแบบทารุณกรรม ชาวนาที่มีทักษะหรือมีปัญญาเนี่ย ก็จะดูแลสัตว์ของเขาอย่างดี เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าการทำแบบนี้มันดีกับทุกฝ่ายในระยะยาว หรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า แทนที่จะโกงตาชั่ง หรือเอาเปรียบลูกค้าเพื่อกำไรนิดๆหน่อยๆ คนที่มีทักษะก็จะค้าขายอย่างซื่อสัตย์ เพราะเข้าใจว่าความน่าเชื่อถือนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจมันยั่งยืน ไม่ใช่ความโลภฉาบฉวย ตารางนี้ยิ่งชัดเข้าไปอีกครับ ลองดูแค่ช่องแรงจูงใจก็ได้ ทางที่ไร้ทักษะเนี่ยมาจากอะไรครับ ความโลภ การหลอกลวง ในขณะที่ทางที่มีทักษะมาจากความยุติธรรม ความจริงใจ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อาชีพอะไรก็ไม่สำคัญเท่าจิตใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆเลย มันคือตัวตัดสินทุกอย่างจริง และสุดท้าย ปลายทางของทั้งหมดนี้คืออะไร การฝึกจิตใจไปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร เรามาถึงเป้าหมายสูงสุดกันแล้วครับ พอจิตใจของเรามีปัญญาเป็นเครื่องนำทางแล้วเนี่ย ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเลยครับ มันเหมือนกับว่าเรามีแผนที่ชั้นดี ที่บอกเราว่าทางไหนควรไป ทางไหนเป็นทางตัน ชีวิตมันก็จะไม่ใช่การดิ้นรนแบบสเปกสปะอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นการเดินทางที่ราบรื่น สงบ แล้วก็มีความสุขครับ และจุดพีคที่สุดของการเดินทางสายปัญญานี้ คือการเข้าไปเห็นความจริงอย่างหนึ่งครับ ว่าไอ้สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดชีวิตว่าเป็นตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึกความคิดต่างๆ ที่รวมๆกันเรียกว่าขันธ์ห้า มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแบบถาวรเลย พอเข้าใจแบบนี้ปุ๊บใจมันจะคลายจากการยึดเกาะ แล้วนั่นแหละครับคืออิสรภาพของจริง สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันไม่ได้ชวนให้เราไปนั่งคิดอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะครับ แต่มันชวนให้เรากลับมาดูสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด นั่นก็คือการตัดสินใจของใจของเราเองในทุกๆขณะจิตคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ ตอนนี้จิตใจของเรากำลังปูทางไปสู่เส้นทางไหนกันแน่ เส้นทางแห่งความสุข หรือเส้นทางแห่งความทุกข์คำตอบของคำถามนี้ไม่มีใครบอกได้นอกจากตัวเราเองครับ